สวัสดีครับ นี่ครับ อินทผลัมสดๆ ครั้งแรกในชีวิตครับ ที่จะได้กินอินทผลัมแบบสดๆ ครั้งแรกในชีวิตลองมาชิมดูครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ลองดูนะครับ อื้อหือ หวาน อื้อหือ มัน อื้อหือ กรอบ อร่อย อื้อหือ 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 สุดยอดจริงๆครับ อินทผลัมแบบสดๆ